นี่นะเธอรู้ไหม สิ่งที่เธอทำอยู่ตอนนี้ มันน่ารักมากเลย
พ่อไม่ยอมกินเลย ชวนอะไรก็ไม่กินเป็นไรอ่ะ
พอรอทีเดียวหรือเปล่า
แหลกปูเฉยอะ
ฮะ
หิวไหมล่ะพ่ออยากกินแล้วต้องไปซื้อให้ได้
ดูดิ เป็นครั้งแรกที่มั่มมันยืนอย่างนี้แล้วมันไม่ต้องเข้าครัว
ยืนเป็นคุณนาย รอชิมมานั่งชิมอันนี้ตอนนี้จะอิ่มแล้วนะ
ก็บอกเลยว่าเบาๆแล้วกลับไป
ไม่ได้ทำยังไง เดี๋ยวต้องฟัง
21เริ่มชั่งน้ำหนักค่ะขึ้นชก
พอแล้วนะทุกคนเราไม่ทำอาหารแล้วนะอันนี้เป็นอันพอนี้อันนี้ก็จบ อันนี้เป็นครัวอินเตอร์บ้านดิฉันนะคะคุณ ทุกคนนี่คือรากชู โอเคป่ะโอเค
รอหมูมากนะ
มินโฮ
จะนะรู้ไหมว่าเป็นอย่างนั้นตั้งแต่เด็ก
ไม่เลย
ไม่ใช่ว่าเป็น character พิเศษ
ไม่ใช่ว่าเพิ่งเป็นนะเป็นมานานแล้ว
บอกให้นางทำอย่างเงี้ยตั้งนานแล้วพี่มาบอกเธอต้องเป็นตัวเธอบอกนานแล้ว
ใช่ไหม
ฉันเป็นแบบนี้เหรอปกติอ่ะ
บอกเวลาผู้ชายมาที่บ้าน
<laughs>
ผู้ชายไม่กล้าเข้าบ้านอีกเลย แต่ผู้ชายพี่นะไม่ใช่ผู้ชายนะ มีการต้อนรับพิเศษ
สวัสดี
พี่ปูกับพี่จุ้ยคือจบ
ฉันอีจุ้ยปูก็คือจบป้าน่ากลัวสุดแล้ว
เมื่อเช้าจูโทรมา
จบจุ้ยดู
แต่แล้วประมาณไหน
ที่สุด
ไปเรื่อยๆใส่ถังน้ำมันหมูเข้าไปเลย
ก็จะใส่พริกไหมอ่ะ
ทำไมจ๊ะ
ปิดฝาถังน้ำมันหมูเขา
ได้
เธอรอ
สั่งเยอะกว่านั้น
มาง่ายเอาพริกขี้หนูเชียงราย
ฉันว่า มันร้อนเกินไป
น้ำมันร้อน
เอาโถ
เอามันไม่เหมือนกันหรอ
เต็มเลยแม่
มันไม่เหมือนกันหรอ ไม่เหมือนมั้ยเหมือนหรอ
บางทีมันก็ไม่ค่อยเหมือน
ไม่เหมือน
แม่ควรจะติดแอร์ในห้องนี้ด้วย
ไม่แล้วปลูกแต่ละฤดูอะความเผ็ดก็ไม่เท่ากันด้วยนะถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยจะไม่ค่อยเผ็ดเพราะว่าน้ำมันเยอะ
เอาเหรอ
อะไร
ทุกคนเรามานั่งพักตรงนี้ก่อนโอเคป่ะ มานั่งดูหน้าฉันก่อนเดี๋ยวค่อยไปตรงนั้นแป๊บนึง
พริกที่เผ็ดก็คือพริกที่ไม่ได้กินน้ำ
โอเคคำถาม